สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู Suzuki Celerio นะครับคันนี้เนี่ย อาการก็คือเครื่องยนต์สั่นผิดปกติ นะ ทุกคนต้องรู้ว่า Suzuki Celerio นี้มี 3 สูบด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องเดินจะเดินแบบเรียบเหมือนรถ 4 สูบนั้น ไม่ได้นะครับ เชิญพี่เข้ามาดูพี่สังเกตไว้นะฮะอันนี้รถ 3 สูบเดินอย่างนี้นะลูกค้าแจ้งว่าวิ่งดับด้วยแล้วก็เครื่องยนต์อาการสั่นนะครับเราใช้ตัวคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไป ตรวจเช็ค รถ นะฮะ ดับไปแล้ว ดับไปแล้วดับไปแล้ว อ่ะ เมื่อกี้เราเช็คไว้แล้วล่ะอันนี้มาให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่า รถมีอาการแบบนี้เนี่ย เราตรวจจับได้ว่าสูบ2จุดระเบิดไม่ครบสูบนะครับที่สูบ2นะครับวิธีตรวจเช็คของเราก็คือใช้คอมพิวเตอร์ นะครับแล้วเราก็จะเช็คว่าเฮ้ยมันเป็นที่คอยจุดระเบิดหรือเปล่านะครับเป็นที่หัวเทียนหรือเปล่าเป็นที่หัวฉีดหรือเปล่านะครับ สงสัยอันไหนให้ดึงดูเลยเอาแบบวิธีแบบง่ายๆเลยนะทุกคนทำได้และเข้าใจง่ายนะครับ เครื่องยนต์สั่นแบบนี้ถ้าเราจังหวะที่เราไปดึงสมมติดึงคอยหัวฉีดโทษทีดึงคอยหัวเทียนสูบหนึ่งดึงแล้วอาการยังสั่นเหมือนเดิม ก็เท่ากับว่าสูบหนึ่งนั้นไม่ได้จุดระเบิด แต่ถ้าดึงแล้วมันดับเลยหรือสั่นหนักกว่าเก่าแสดงว่าสูบนั้นใช้ได้อยู่จุดอยู่โอเคเข้าใจได้จับมือทิ้ง สุดยอดไปเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยเราทดสอบหมดแล้วแล้วเราก็ย้ายเจ้าตัวหัวฉีดที่เป็นปัญหาคันนี้หัวฉีดเสีย ไปอยู่สูบ3ผมจะดึงปลั๊กหัวฉีดสูบ3ให้สังเกตอาการเครื่องยนต์นะครับมันก็จะสั่นแบบนี้ ไม่ได้หนักไปกว่านี้ นะครับปลั๊กหัวฉีดสูบ3ดึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่า
แสดงให้เห็นว่าสูบ3ไม่ได้ถูกทำงานนะครับสูบ3ไม่ได้ทำงาน จริงๆแล้วมันเสียสูบ2นะตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยเราก็เลยลองย้ายดูว่าโค้ดมันจะตามไปหรือเปล่าโอเคโค้ดจากสูบ2ตามไปสูบ3ตอนนี้สูบ2ไม่ได้เป็นอะไรแล้วกลายเป็นสูบ3เพราะว่าตัวหัวฉีดเองเนี่ยมันเสียผมจะเสียบคืนเข้าไป และผมจะไปดึงสูบ2ที่เราเจอปัญหาทีแรกสังเกตนะครับตอนดึงสูบ2
อ่า
อาการหนักเลย
ใช่
แสดงว่าถึงกับเครื่องดับเลยนี่ก็แสดงว่าสูบ2มันทำงานพอเราดึงปุ๊บเนี่ยเท่ากับมันเหลือสูบ1สูบเดียว
อ่ะดับเลย
ทีแรกเลยเนี่ยมันเดิน2สูบพอเราดึงเนี่ยเท่ากับเหลือสูบเดียวมันก็เลยไม่เดินทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเครื่องยนต์ก็เลยดับ
เท่ากับมันทำงานแค่ สูบเดียวเหรอ
สูบเดียว รถต้องทำงาน3สูบถูกไหมมันเสียไป1สูบเหลือ2สูบจังหวะเราไปดึงไอ้สูบที่มันทำงานอยู่เท่ากับจุดระเบิดได้สูบเดียวเครื่องยนต์ก็เลยดับนะครับ อันนี้เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ รถอยู่ในประกันในระยะประกันนะ เราจะเคลมเปลี่ยนเฉพาะหัวฉีดตัวที่เสีย สมมุติว่ารถพี่หมดประกันแล้ว
อ่าฮะ
ผมขออนุญาตเสนอเปลี่ยนหัวฉีด3หัวครับ แล้วพี่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนหัวที่เสีย ได้เหมือนกัน ผมก็ต้องป้องกันตัวเองเนื่องจากว่าหัวฉีดเนี่ยมันถูกผลิต3หัวเนี่ยแน่นอนแล้วมันเกิดมาพร้อมกันกับรถ มันเสียไปแล้วอันหนึ่ง
อืม อืม
ไอ้ส่วนที่เหลือมันก็คือความเสี่ยงถูกไหม นะครับ ถ้ารถหมดประกันแล้วผมต้องเสนอพี่3หัวเลยป้องกันอีกสัก2อาทิตย์มันเสียอีกเนี่ย
มันอาจเสีย
ใช่เลยคุณพี่จะมาบอกผมว่าช่างทำไมไม่บอกให้ฉันเปลี่ยนให้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยฉันไปเที่ยวกับแฟนเลยไปไม่ได้เลยอดไปเที่ยวกับแฟนเลย
อืม
เห็นไหม นะครับ ราคาไม่น่าแพงเพราะอะไรรู้ว่า อะไหล่ซูกิเราโคตรถูก
อ่า
ถูกมากบอกงี้เลยถูกมากโอเคตอนนี้ก็สรุปรวมๆแล้วคือ
มาก
Suzuki Celerio อาการนี้ คันนี้หัวฉีดเสียครับ